วันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการปรับเครื่องบดกาแฟมือหมุนกันอีกทีนึงค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแก้ตัวนะคะเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาเมื่อสักปีที่แล้วอะค่ะเน่ทำเกี่ยวกับวิธีการปรับเครื่องบดกาแฟมือหมุนแบบนี้นะคะภาพค่อนข้างเบลอค่ะวันนี้เน่ก็เลยมาแก้ตัวค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการปรับเครื่องบดกาแฟมือหมุนกันอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเครื่องบดกาแฟมือหมุนที่เน่เอามาวางตรงนี้ค่ะจริงๆก็คือจะมีเป็นแบบเครื่องบดกาแฟสแตนเลสแบบนี้นะคะเป็นของ bialetti แล้วก็ของอากิระแล้วก็เป็นแบบมือหมุนไม้แบบนี้นะคะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาก็จะแยกประเภทกันในการปรับอะค่ะอย่างถ้าเป็นประเภทนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวิธีการที่เรียกว่าคือเขาจะเป็นกระบอกยาวๆอย่างนี้เวลาที่เราใส่กาแฟนะคะเราก็จะใส่กาแฟกันเข้ามาที่ข้างบนนะคะแบบนี้แล้วก็พอเราบดกาแฟลงมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกาแฟใส่ลงมาให้เราข้างล่างอย่างนี้นะคะซึ่งเจ้าตัวเฟืองบดอะค่ะเขาก็คือจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้เฟืองที่เป็นตัวสำหรับบดมือหมุนก็คืออยู่ตรงนี้วิธีการปรับเขาก็คือจะอยู่ที่ตรงข้างล่างนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นตัวแบบนี้ซึ่งตัวนี้กับตัว bialetti จะเหมือนกันเดี๋ยวเน่ขอสาธิตที่ตัวนี้ละกันนะคะเวลาที่เราต้องการจะปรับอะค่ะเฟืองให้เรามาหมุนที่ตรงตัวหมุนข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ยก็ลองดูเฟืองอย่างตอนเนี้ยเขาห่างประมาณนี้นะคะถ้าหากว่าเราหมุนให้เขาชิดกันแบบนี้ค่ะแต่ว่าให้เราอะค่ะล็อกตัวข้างบนนี้เอาไว้ด้วยนะคะล็อกหัวข้างบนเอานิ้วล็อกหัวข้างบนไว้นิดนึงแล้วเราก็หมุนได้เลยค่ะเห็นไหมคะพอเน่หมุนนะคะถ้าเราสังเกตนะคะเฟืองเขาก็คือจะค่อยๆเข้าไปชิดกัน เห็นไหมคะหรือถ้าหมุนไปอีกทางหนึ่งนะคะทวนเข็มนาฬิกาเฟืองเขาก็ค่อยๆห่างกันเห็นไหมคะนี่อันนี้ค่ะก็คือเป็นวิธีการปรับถ้าเราอยากได้กาแฟหยาบก็คือปรับให้เฟืองเขาห่างกันแบบนี้นะคะถ้าอยากให้ได้กาแฟละเอียดก็ปรับให้เขาชิดกันเนี่ยค่ะเห็นไหมเดี๋ยวเน่จะลองดูนะคะคือสมมุติว่าเราปรับจนแบบว่าจนชิดมากๆอันนี้ค่ะเวลาที่คือชิดมากๆสนิทเนี่ยอันนี้คือเฟืองเขาสนิทแล้วเราหมุนไม่ได้แล้วนั่นแสดงว่าอันนี้คือละเอียดสุดต้องบอกว่าละเอียดคือบดไม่ออกนะคะเพราะว่าเฟืองมันชิดกันขนาดนี้นะคะซึ่งจริงๆเครื่องบดมือหมุนโดยส่วนมากอะค่ะเฟืองก็จะเป็นเฟืองแบบเซรามิกนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันกาแฟร้อนนะคะเวลาที่เราบดต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เดี๋ยวนี้จะมาลองบดให้ดูนะคะอย่างอันเนี้ยตอนเนี้ยอันนี้ปรับให้สุดก่อนนะตอนนี้เท่ากับว่าเฟืองมันเนี่ยสนิทเลยเนี่ยก็มาหมุนออกนิดนึงค่ะเพราะว่าสนิทเลยมันก็ไม่ออกอะประมาณนี้นะคะอะใส่ไป เสร็จแล้วเนี่ยจะเอากาแฟมาใส่ค่ะตักกาแฟใส่ลงมานะคะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วปิดฝา หมุนเลยนะคะ ก็อันนี้เฟืองมันค่อนข้างเรียกว่าสนิทกันนะคะก็จะหมุนฝืดๆหน่อยค่ะเดี๋ยวเราดูนะว่าเขาบดได้ละเอียดประมาณไหน มาดูกาแฟกัน เป็นไงบ้างคะอันนี้คือละเอียดแบบว่าคือผงละเอียดมากๆนะคะแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแป้งเพราะว่าเน่ขยับออกมานิดนึงนะคะแต่เห็นว่าเนี้ยบดละเอียดขนาดเนี้ยอันนี้คือ moka pot เราก็ใช้ได้นะหรือว่าหยาบอีกนิดนึงก็ได้ค่ะสำหรับ moka pot ทีนี้เราจะปรับให้หยาบขึ้นนะคะเนี่ยก็ต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะอันนี้ก็หมุนเลยค่ะเฟืองเขาก็จะค่อยๆห่างกันขึ้นเห็นไหมคะห่างห่างห่างเห็นไหมคะห่างเดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันดีกว่าค่ะ เอาบดแบบนี้นะใส่กาแฟเหมือนเดิม ทีนี้พอเฟืองห่างคราวนี้นะคะบดง่ายเนี่ยมันจะแบบหมุนอย่างรื่นมากเลยค่ะเนี่ยมาแป๊บเดียว โอเคมาดูกาแฟกันโอ้โหอันนี้คือห่างเป็นแบบเห็นไหมคะคือเขาสามารถแบบห่างมากๆขนาดนี้ค่ะแล้วก็สามารถละเอียดได้ขนาดนั้นเลยนะคะค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับแบบอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นวิธีการปรับของ bialetti ค่ะกับตัวเครื่องบดมือหมุนสแตนเลสแบบนี้นะคะตัวโคลัมนะคะทีนี้เรามาดูแบบนี้นะคะแบบนี้เนี่ยก็อย่างตัวอากิระหรือว่าตัวบดมือหมุนไม้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราจะเห็นแบบเยอะมากๆนะคะที่เป็นการปรับแบบนี้ค่ะวิธีการทำงานของเขานะคะก็คือว่าเราจะใส่กาแฟลงไปแล้วเราก็บดใช่ไหมคะเสร็จแล้วกาแฟเขาก็จะมาออกที่ข้างล่างอย่างนี้นะคะนี่ก็มาออกข้างล่างให้เราใช้งานซึ่งเฟืองบดเขาก็คือก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นเฟืองบดนะคะทีนี้เวลาเฟืองบดเงี้ยเราก็จะต้องปรับวิธีการปรับเฟืองบดนะคะให้เราอะค่ะถอดน็อตตรงนี้ออกนะคะตัวล็อกมือหมุน ถอดออกเสร็จแล้วเอาดึงออกนะสองตัวนี้เขาก็จะเหมือนกันนะคะวิธีการทำงานเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วมันจะมีตัวล็อกเกลียวให้เราตัวนี้นะคะที่มีขายื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวล็อกเกลียวให้เราเราก็ดึงออกมาค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็เขาก็จะมีเฟืองตรงนี้นะคะซึ่งเฟืองตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวหมุนปรับความถี่ความห่างของเฟืองให้เรานะคะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้นะคะเฟืองนะคะสมมุติว่าเน่หมุนนะคะหมุนตัวเน่จะหมุนตัวเฟืองข้างบนนี้นะคะหมุนตัวเฟืองข้างบนนี้พอเน่หมุนค่ะ เห็นไหมเฟืองเขาจะค่อยๆขยับจนชิดนะตอนนี้นี่คือหมุนไม่ได้แล้วนะไม่สามารถหมุนได้ละเพราะว่าเฟืองเขาคือชิดกันสนิทแนบแล้วนะคะถ้าเราต้องการให้เฟืองคลายค่ะเนี่ยก็หมุนออกนี่นะคะหมุนออกนี่นะหมุน เนี่ยดูเฟืองนะคะเฟืองก็ค่อยๆห่างออกห่างออกเห็นไหมคะห่างออกห่างออกเห็นไหมคะเนี่ยก็เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องการละเอียดหยาบไปแค่ไหนนะคะเราก็คือหมุนมาแค่ตรงนี้ค่ะเนี่ยหมุนมาสมมติว่าเน่หมุนมานิดนึงอะตรงนี้นะคะเพราะอันนี้มันสนิทเลยหมุนออกมานิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองบดกาแฟกันดูหมุนมานิดนึงแบบนี้นะคะแล้วเวลาที่เราหมุนเสร็จแล้วค่ะเราปรับเรียบร้อยแล้วของเราเนี่ยค่ะเราก็เอาตัวล็อกเฟืองตัวนี้นะคะเป็นตัวเนี่ยขามันเนี่ยค่ะเอาใส่ไป ล็อกไว้ล็อกร่องเฟืองไว้อันนี้พอเราล็อกร่องเฟืองแบบนี้ค่ะมันก็คือเดี๋ยวเฟืองเราไม่สามารถขยับได้ละเสร็จแล้วเราก็ใส่ มือหมุนใส่ไปแล้วก็เอาน็อตนะคะหัวน็อตที่ล็อกเนี่ยใส่ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาลองบดกาแฟกันนิดเดียวพออ่ะเอานะคะนี่ก็หมุนแล้วนะ มาดูกาแฟกันนะคะว่ากาแฟที่เราได้เป็นยังไงเฟืองแบบใกล้ๆแบบนี้ลองดูนะคะ นี่เห็นไหม ละเอียดเลยนี่เห็นไหมคะ ละเอียดอันนี้นี่เป็นแป้งกว่า ตัวเมื่อกี้นะคะแต่นี้คือมันอยู่ที่เราปรับนะคะว่าห่างมากห่างน้อย ทีนี้อันนี้ละเอียดแบบนี้นะเดี๋ยวนี้มาลองปรับค่ะให้เฟืองเขาห่างกันหน่อยนะคะเอานะมาลองมาทวนกันเปิดค่ะ เอาออกค่ะมือหมุนเอาตัวล็อกเฟืองออกค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาหมุนนะคะ นี้นะตอนนี้มันแค่นี้นะคะเอานี้ก็หมุนค่ะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมคะเฟืองมันก็ค่อยๆห่างออกห่างออกเห็นไหมคะเอาห่างออกสมมติว่าเราเอาแค่นี้แหละ วางไปใส่ค่ะที่ล็อกเฟืองใส่กลับ ด้ามมือหมุนใส่กลับแล้วก็ น็อตใส่กลับเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาลองบดอันนี้กันบ้าง พอเวลาที่เฟืองเราแบบห่างๆอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันหมุนง่ายมากแป๊บเดียวนะคะเนี่ยลื่นแล้วหมดแล้ว นี่เห็นไหมคะ ก็บดให้หยาบขึ้นได้เห็นไหมซึ่งถ้าเราอยากให้หยาบกว่านี้ค่ะให้หยาบเป็นแบบอย่าง เครื่องบดตัวเมื่อกี้เลยก็คือเราก็ปรับให้มันห่างเรียกว่าอยากให้หยาบแค่ไหนก็ปรับให้ห่างแค่นั้นนะคะแต่เนี้ยคือเน่แค่มาแชร์ให้ดูค่ะว่าวิธีการที่เราจะตั้งค่าตัวเครื่องบดมือหมุนนะคะตัวบดมือหมุนของเราเนี่ยค่ะ เราจะมีวิธีการปรับยังไงกับเครื่องบดมือหมุน2แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปลองปรับกันดูค่ะใครมีแบบไหนนะคะปรับให้ได้ผงกาแฟที่เราต้องการนะคะให้เหมาะกับอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็ปรับได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะค่ะก็วันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้ใหม่แล้วนะคะสำหรับวิธีการปรับเครื่องบดมือหมุนนะคะ2แบบอะค่ะแบบที่เป็น วิธีการปรับที่ตรงตัวเฟืองเลยกับวิธีการปรับที่ตรงข้างบนหัว แบบนี้นะคะก็คือ2แบบนี้เขาก็จะมีวิธีการปรับง่ายๆอย่างนี้เลยถ้ายังไงนะคะลองดูแล้วเนี่ยคลิปนี้ชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้ค่ะหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณที่ติชมมานะคะจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็เลยมาทำให้ใหม่อีกทีนึงนะคะแล้วก็อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่ก็จะหาคลิปดีๆหาความรู้ดีๆหาเมนูอร่อยๆนะคะมาแชร์ให้แล้วก็ชอบก็ช่วยกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็บอกกันมานะคะเดี๋ยวเน่จะได้มาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิธีการปรับเครื่องบดมือหมุนนะคะเน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ